สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้นะคะทางร้านของเรานะคะ มีรถไถฟอร์ดติดคีบนะคะ ขายตามสภาพนะคะ ตัวนี้ สีเดิมนะคะ ขายตามสภาพเลย สามารถใช้งานได้นะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้ขับขี่ได้นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น ที ห้า นะคะ ตัวนี้ ใส่แบตก็ขับได้แล้วค่ะตัวนี้ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้ สองแสนหกหมื่น นะคะ หากลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม นะคะ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูงนะคะ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อกันได้เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะคะสำหรับรถไถรถคีบนะคะ หากสนใจลูกค้าก็สามารถตั้งพิกัดมาได้เลยนะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์อุดรธานีนะคะ หรือว่าจะเป็น TikTok นะคะ ภูมินทร์แทรคเตอร์อุดรธานีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ